ໃສ່ ເອີ ໂອ້ ເປື້ອນນະວ່າ ມາ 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 ມາເອົາໄປລ້າງມາ ເຊັດສະໝູແດ່ ອ້າວ ເປັນຕຸ່ມໃນຫົວຫຼາຍ ຂັດຫຼັງ ຍ່າງຂັດຫຼັງ ຍ່າງຂັດຫຼັງ ຊິໄປໃສຫະ ຮະ ສະບາຍດີເນາະ ວັນນີ້ເຮົາມາຢູ່ສວນຜັກກາດກັບຫຼານຊາຍໄມ້ເນາະນີ້ ຫຼານຊາຍໄມ້ຫົວແຕກພີ່ນ້ອງ ດື້ຫຼາຍ ເຮັດສະໝູເລີຍລະ ຊິພາເບິ່ງສວນຜັກກາດ ບາຍບາຍແດ່ ຈຸບລາ ຊິພາເບິ່ງສວນຜັກກາດ ຜັກກາດມີຫົກນານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນານປູກໃໝ່ນີ້ ຫ້ານານເນາະ ບໍ່ແມ່ນຫົກເນາະ ນີ້ ຢູ່ບ້ານນາ ທາງນັ້ນຈະເປັນທົ່ງນາ ນາແຊງເດີພີ່ນ້ອງ ນາແດງ ນີ້ຮ້ານໃສ່ໄມ້ <laughs> ກິນນົມ ຕົວນີ້นั้นขุดใหม่ท่านได้ปลูกเนาะ กำลังกาเบีย กาเบียซ้ำเบียไว้แล้วเนาะ ไหม ไหม ย่างคัดหลังเบิ่ง ย่างคัดหลัง ย่างคือผทองเกาะเบิ่ง เออ ย่างมา ย่างมาบัดนี้ ย่างคัดหลัง เออ สบหมูแน่ เอาน้ำบอกเลยที่ สบหมูเหรอ บายบายแน่ จุบล่า เฮ้ย นี่เนาะ ภาษาบ้านๆเฮาจะเอิ้นผักกาดดอกเนาะ แต่ภาษาเพิ่นเอิ้นหยัง ผักกวางตุนแม่นบ่ กวางตุนนี่แหละสิประมาณนี้แหละ ผู้ค้าก็บ่จักคือกันเนาะ ผักกวางตุน งามบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่งมันดง บ่งลง เป็นดอกบ่พร้อมกันแน่ หันฝั่งนั้นจะเป็นสวนบักแตงเนาะ เป็นพุ่ม มาเว้ากับหลานชายไหมก่อน เออ โอ้ เปื้อนนะว่า มา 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 มาเอาไปล้างมา เช็ดสมูหน่อย อ้าว เป็นตุ่มในหัวหลาย ขัดหลัง ย่างขัดหลัง ย่างขัดหลัง สิไปไสหะ ฮะ น้ำคลอง น้ำห้องน้ำหน้าแซง อ้าว เป็ดสมาออกมาเลย เป็ดดาด อีพ่อวานพุยอยู่ ใช้จะสิไปใส่ เฮ็ดสมูให้ก่อนก่อน